ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันพุธนี้อาตมามาพบกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทในเรื่องของพระพุทธฉาย เรื่องของพระพุทธบาทก็ได้พูดไปแล้วบางทีญาติโยมพุทธบริษัทอาจจะสงสัย ว่าเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆที่กล่าวมานี้เป็นเรื่องกุขึ้นหรือยังไง แต่ความจริงถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็ดี นั่นหรือว่าบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาก็ดี จะยังเคารพปฏิปทาของพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันตสาวก หรือว่าบรรดาพระเถรานุเถระผู้ใหญ่ในสมัยก่อนๆที่ท่านปฏิบัติกัน ถ้ายังทรงอยู่ในแบบฉบับนั้นอาตมาก็คิดว่าเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆเป็นของธรรมดา ไม่มีอะไรเป็นมหัศจรรย์ เพราะว่าบรรดาท่านผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆในสมัยที่อาตมาบวชใหม่ๆในสมัยนั้นพระไม่มียศกันมากจังหวัดหนึ่งจะมีพระครูสักองค์หรือสององค์เท่านั้น แล้วพระราชาคณะก็หายากบางทีเจ้าคณะจังหวัดก็มียศแค่พระครู นานๆจะมียศทางพบพระมียศถาบรรดาศักดิ์สักทีแค่พระครูไปที่ไหนก็รู้สึกว่าเป็นการอัศจรรย์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าพระผู้ใหญ่ทุกท่านไม่มีความมัวเมาในลาภยศ ที่บวชกันแล้วนี้ไม่ต้องการยศต้องการบวชเอาดีกัน เราจะเห็นว่าการธุดงค์ของบรรดาท่านทั้งหลายเหล่านั้นธุดงค์กันจริงๆไม่มีการแจกพระไม่มีการแจกตะกรุดไม่มีการรับเงินรับทอง แม้แต่ทองปิดพระก็มีไปไม่ได้การธุดงค์รู้สึกว่าเป็นของมหัศจรรย์ ถ้าจิตใจของพวกเรามีจิตคิดพลาดจากพระธรรมวินัยเป็นนิดเดียวมดคันไฟก็จะขึ้นต้องแสดงอาบัติ แล้วว่าการปักกลดก็เหมือนกันไอ้แต้มตามแถวข้างๆบ้านข้างๆเรือนในที่ชุมชนเขาไม่ปักกลดกัน เขาหาป่าเป็นที่สงัดถ้าจะไปตามบ้านก็ต้องปักไกลบ้านไม่น้อยกว่าหนึ่งกิโล เรียกว่าท่านปฏิบัติกันจริงๆและโดยมากพระก็ไม่ร่ำรวยไม่เหมือนพระสมัยนี้ พระสมัยนี้รวยมากว่ารวยเงินรวยทรัพย์สิน แต่ว่าพระสมัยก่อนรวยความดี ตอนนี้ถ้าหากว่าบรรดาพระทั้งหลายก็ดีบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทกำลังเจริญสมถวิปัสสนากันอยู่ก็ตาม ที่กำลังนั่งฟังกันอยู่สมัยนี้ถ้าเราจะมารวยดีกันบ้าง อย่างกับพระพวกนั้นนะ เราจะหันเข้ามารวยดีกันตามแบบฉบับที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ตามแบบที่ท่านมหาเถรานุเถระต่างๆเช่นหลวงพ่อปานเป็นต้นแล้วก็พระอีกหลายองค์ ซึ่งอาตมาจะเล่าต่อไปในวันหน้าที่ท่านปฏิบัติกัน อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทและพระคุณเจ้าที่เคารพทุกท่านก็จะเห็นว่าของอัศจรรย์ คือหมายความว่าปาฏิหาริย์ต่างๆเป็นเรื่องกล้วยๆธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรเป็นของแปลก แล้วการอาราธนาพระอาราธนาบารมีต่างๆก็เห็นเป็นของปกติ นี่ว่ากันถึงว่ากฎธรรมดานะถ้าจิตของบุคคลเราเข้าถึงความดี ตอนนี้หากว่าจิตของบุคคลเรายังไม่เข้าถึงความดีในขณะนั้นมาพูดกันถึงปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าก็ตาม ปาฏิหาริย์ของใครก็ตามมันก็อดจะนั่งสงสัยไม่ได้ ทำไมจึงสงสัยก็เพราะว่าเราทำไม่ได้ ทีนี้ถ้าจะคิดกันไปทีว่าถ้าเราทำได้เราก็เป็นพระพุทธเจ้าแล้วไม่ต้องมีใครมาสอนเรา เอาอย่างนั้นดีไหม อย่างสมัยนี้ก็ไม่กันนักบินเขาขี่เรือบินกันได้เขาบินกันไปบนฟ้าได้เราทำอย่างเขาได้ไหม ถ้าเราทำไม่ได้เราจะคิดว่าเขาทำไม่ได้ตามเราอย่างนั้นหรือ มันก็ไม่ถูกเหมือนกัน ฉะนั้นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านที่เป็นนักสมถะและวิปัสสนาที่กำลังนั่งฟังอยู่เวลานี้ ถ้าฟังเรื่องราวของพระโบราณแล้วก็จงคิดว่านั่นความดีที่มีอยู่ในพระพุทธศาสนาที่เรายังเข้าไม่ถึง นี่สำหรับที่ท่านที่ยังเข้าไม่ถึงนะ ที่ท่านที่ท่านผู้ใดก็ตามเข้าถึงแล้วก็อย่ายับยั้งอยู่แค่นั้นก้าวต่อไปจนกว่าจะชนพระนิพพาน พวกเราเป็นพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าพระนิพพานเป็นของเลิศ พระองค์ลง พระองค์ทรงเรียนสมาบัติสี่และสมาบัติแปดจบแล้วจัดว่าเป็นฌานโลกี ก็เห็นว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ไปแสวงหาใหม่ที่ได้มาใหม่ต่อจากนั้นก็คืออริยสัจสี่ ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่เป็นเป็นจุดคือเป็นกำลังให้เข้าถึงพระนิพพานเป็นทุนใหญ่ และบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายก็ตามบรรดาพระคุณเจ้าที่รับฟังก็ตาม ถ้ามีความดีเข้าถึงตามที่อาตมากล่าวแล้วเมื่อกี้นี้ ก็จะเพิ่งไปหยุดดีเสียตรงนั้นจงใจเพิ่งคิดว่านี่เราดีพอแล้ว ถ้าคิดอย่างนั้นก็ชื่อว่าเป็นการประมาทเป็นการริดรอนความดีเกินไป ก้าวต่อไปจนกว่าจะชนพระนิพพาน ที่ตอนชนพระนิพพานเนี่ยชนกันตรงไหน ก็ต้องบอกกันอย่างนี้ว่าเวลาชนถ้าเป็นสุขวิปัสสโกก็รู้สึกว่าอารมณ์สบาย ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาอะไรจะไปอะไรก็มาจะมาก็ตามไม่ดิ้นไม่รนจิตไม่กระสับกระส่าย ถ้าเตวิโชชละปิญโยปริสัมพิทัปปโตอันนี้เห็นพระนิพพานแจ๋ว ไปสู่สำนักพระนิพพานได้ ว่านิพพานอยู่ตรงไหนเราไปได้เลยไปไปได้ทุกวัน สำหรับท่านที่เป็นเตวิโชจะเห็นพระนิพพานได้ทุกขณะจิตที่ปรารถนาจะเห็น เท่านี้พอเรียกว่าชนพระนิพพานแล้วนะ เอาละเรื่องนี้ทิ้งไว้เป็นอารัมภบทญาติโยมคนจะรำคาญ เล่ากันถึงเรื่องพระพุทธฉายเมื่อออกจากพระพุทธบาทแล้วก็เดินไปพระพุทธฉายตามความสบาย ระยะทางก็ไม่ไกลแต่เราก็ปักกลดนอนนอนค้างกันกลางคืนกลางทางเส้นหนึ่งคืน เลี้ยวไปแบบนักธุดงค์ไม่ใช่นักตามควาย เมื่อตอนรุ่งขึ้นก็เดินไปถึงพระพุทธฉายเวลาบ่าย ก็ไปนั่งอยู่ทางด้านพระที่จะเห็นพระรูปของพระพุทธฉาย นั่งกันพอไปถึงพักเหนื่อยแล้วหลวงพ่อปานก็อธิบายเรื่องพระพุทธฉาย เรื่องของพระพุทธฉายนี่เป็นเรื่องของตำนานอาตมาจะไม่นำมากล่าว แต่หลวงพ่อปานก็พูดอีกเหมือนกันที่นี่ฉันก็เคยอธิษฐานอีกเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ถามว่าอัศจรรย์ยังไงขอรับบอกว่าฉันก็ขอดูรูปพระพุทธเจ้าคือว่าพระโมคคัลลาพระสารีบุตร ในเวลาดึกสงัดในเวลาตอนค่ำเจริญพระกรรมฐานฉันเห็นชัด เวลาที่ฉันมาธุดงค์นี่นะฉันมาขอเห็นพระรูปพระโฉมทุกคราวเกิดธรรมปีติมาก เกิดกำลังใจมาก ก็เลยกราบเรียนท่านว่าแต่คืนนี้หลวงพ่อจะขอดูได้ไหมครับ ท่านก็เลยบอกไอ้เรื่องขอนะขอได้แต่ถ้าท่านจะแสดงให้เห็นหรือไม่นั้นฉันก็สงสัยเหมือนกัน เป็นอันว่าสุดแล้วแต่ความมหากรุณาของท่านหรือความดีของเราก็แล้วกันนะ ถ้าเราดีไม่พอท่านก็ไม่ให้เห็น หากว่าเราดีพอท่านก็ให้เห็น นี่ให้เป็นหน้าที่ของท่านการที่จะเห็นหรือไม่เห็นเป็นหน้าที่ของท่าน ถ้าพวกเราไม่สามารถจะเห็นได้ก็จงนึกว่าเรานี่มันเลวเกินไป เราเห็นไม่ได้ถ้าเราเห็นได้ก็จึงนึกว่านี่เราก้าวเข้าสู่จุดหนึ่งของความดีแล้วแล้วก็จงอย่ายับยั้งอยู่แค่นี้ พยายามปฏิบัติความดีต่อไปจนกว่าจะเห็นท่านได้เป็นปกติทุกวัน นี่เป็นคำสอนของหลวงพ่อปานนะ แล้วก็ท่านก็สอนต่อไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นมาแล้วทั้งหมดนะเป็นอดีตทั้งนั้น จากเขาวงประจันเราก็เห็นพระบรมสารีริกธาตุ จากพระพุทธบาทเราก็เห็นรูปพระพุทธพระพุทธปาฏิหาริย์ แต่ความจริงองค์สมเด็จพระพิชิตมารนิพพานไปแล้วตั้งสองพันปีเศษนี่เป็นอดีตทั้งนั้นนะ พระพุทธเจ้าท่านดีกว่าเราหลายพันล้านเท่าท่านยังตาย แต่พวกเรานี่ไม่ช้าก็ตายเหมือนกันจงอย่าลืมนึกถึงความตายนะ ถ้าเราจะอยู่ก็อยู่อย่างคนดีถ้าจะตายก็ต้องตายอย่างผีดี อย่าอยู่อย่างคนเลวเมื่อตายแล้วมันก็จะเป็นผีเลวไม่ดีหรอก และท่านก็ชี้ให้ดูนรกชี้ให้ดูเปรตอสุรกายชี้ดูสวรรค์เทวดาและพรหม เพราะอำนาจของน้ำทิพย์ของแม่ชียังไม่หมดเราเห็นกันสบายสบาย สำนักของนรกวุ่นวายไปหมดมีแต่เพลิงเผามีสรรพาวุธต่างๆสำนักของเทวดาก็มีแต่ความสุข พรหมก็มีแต่ความสงัดเทวดามีความรื่นเริงหรรษา หาความสุขอย่างนั้นยากมีความสวยสดงดงามบอกไม่ถูกแล้วท่านก็พูดต่อไปว่านิพพานสุขกว่านี้นะ นิพพานสงัดกว่าพรหมมีความสุขมากกว่าพรหมแต่ว่าน้ำทิพย์ของแม่ชีไม่สามารถจะเห็นนิพพานได้ นั่นก็เป็นเรื่องของน้ำทิพย์แล้วก็ว่ากันต่อไป พอมาถึงพระพุทธฉายตอนเวลากลางคืนหลวงพ่อปานก็อธิษฐานแบบนั้นอีก แล้วก็สอนให้พวกเรานั่งสมาธิตามกำหนดก็ปรากฏว่าเพียงสองสามนาที ก็เห็นรูปขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งกลาง มีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการผ่องใสทรงแย้มพระโอษฐ์ และพระสารีบุตรนั่งอยู่ข้างขวาพระโมคคัลลานั่งอยู่ข้างซ้ายทุกองค์มีแสงสว่างคล้ายดวงอาทิตย์ พวกเราจะหลับตาก็เห็นจะลืมตาก็เห็นตอนนี้แหละบรรดาญาโยมพุทธบริษัท จิตใจมันรักพระนิพพานยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ชื่นอกชื่นใจเกิดธรรมปีติ นี่ดีว่าไม่ตายเสียก่อนนะถ้าตายเสียก่อนก็ไม่มีโอกาสจะมาเล่าเรื่องนี้ให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟัง แล้วการเห็นในครั้งนั้นก็เป็นการเห็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งสุดท้าย ต่อไปแล้วก็ใช้วิธีฝึก ตามแบบฉบับที่หลวงพ่อปานสอน แล้วก็เห็นกันตามอัธยาศัยอันนี้ไม่บอกให้นะ ก็ไม่ใช่จะมาตั้งตัวเป็นครูสอนพระกรรมฐาน ถึงแม้ว่าจะสอนกันก็ไม่เกิดประโยชน์แต่ว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทไม่ทำตาม หรือว่าทำตามแล้วถ้าอารมณ์จิตเข้าไม่ถึงมันก็ไม่เกิดประโยชน์เหมือนกัน ฉะนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าความดีหรือไม่ดีในพระพุทธศาสนานี่เป็นปัจจตัง ตัวเองเท่านั้นที่ต้องทำตนให้เป็นคนดี ตัวเองเท่านั้นที่ต้องทำตนให้เป็นคนเข้าถึง ถ้าเราทำดีไม่ได้เราเข้าถึงไม่ได้ใครก็ชี้ให้ดูอะไรมันก็มองไม่เห็น อย่างเขาจะชี้ให้ดูประเทศอเมริกาว่ามีตึกตั้งร้อยชั้น ถ้าตาเราไม่เห็นเนี่ยมองไกลไม่ได้แล้วก็ไปไม่ถึงเราจะเชื่อเขาได้ยังไง เราก็อาจจะไม่เชื่อบอกว่าบ้านเราแค่กระต๊อบนิดเดียวมันยังทรุดมันยังพัง แต่ก็เพราะอะไรอเมริกาจะสร้างตึกตั้งร้อยชั้นเศษมันจะสร้างกันไปได้ยังไงนี่เราก็จะไม่เชื่อ ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดเรื่องราวของพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน เล่าให้กันฟังนะเล่าให้กันฟังได้พูดให้ฟังได้ แต่เรื่องจะให้เชื่อนะอาตมาไม่บังคับใครที่พูดมานี่ไม่ได้พูดให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเชื่อนะ เล่าให้ฟังแต่เพียงว่าท่านเก่าๆ ที่ท่านบวชแล้วท่านตั้งใจเป็นพระ ไม่ใช่บวชตั้งใจเป็นมหาเศรษฐี ไม่ใช่บวชแล้วตั้งใจเป็นท่านเป็นผู้มียศใหญ่ ไม่ใช่บวชแล้วหวังความสรรเสริญให้ชาวบ้านคอยสรรเสริญเยินยอ ไม่ใช่บวชแล้วหาความสุขในกามคุณ นะท่านบวชเพื่อละกันเพื่อหาความดีในพระพุทธศาสนาท่านทำได้ แต่ที่ทำไม่ได้ก็เห็นจะปฏิบัติตัวพลาดไป เพราะเรื่องราวของพระพุทธศาสนานี่พระอรหันต์ทุกองค์รับรอง หรือพระอริยเจ้าทุกองค์รับรองเขาทำกันได้เทวดาเขาก็รับรอง เว้นไว้แต่พระหรือคนที่อยู่ในปัจจุบันเท่านั้น เวลานี้ที่ท่านได้แต่เห็นทั้งพระทั้งฆราวาสก็ถมไปเคยคุยกัน เคยคุยกันนะ ถมไปแต่ถ้าไม่กล้าจะเล่าให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟัง เพราะเกรงว่าญาติโยมจะไม่เชื่อ อันนี้พูดมากไปแล้ว เมื่อเล่าเข้าไปเลี้ยวเข้าไปหาพระพุทธฉายคืนนั้นพวกเราชมบารมีกันมาถึงเวลาสองยาม พระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโมคคัลลาพระสารีบุตรก็หายไป พวกเราก็อยู่กันด้วยอำนาจธรรมปีติถึงเวลาประมาณตีสองคือเดือนคล้อยไปแล้ว หลวงพ่อปานก็สั่งพักบอกพวกเราทรมานกันมานาน นั่งนานนอนทำกันก็ได้เวลานอนลงไปก็จะขาดสติสัมปชัญญะนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกไม่ใช่ของเรา ทรัพย์สินที่มีอยู่ที่วัดหรือที่บ้านก็ตามถ้าเราตายมันไปกับเราไม่ได้ แม้แต่ร่างกายของเราที่มีชีวิตที่ทรงอยู่เวลานี้เราตายจริงๆมันก็ไม่ไปกับเรามันก็นอนอยู่ตรงนี้ พวกเธอทั้งหมดจงวางอารมณ์เสียนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ว่าเราเป็นผู้ไม่มีอะไรแล้ว แม้แต่ร่างกายที่เราทรงอยู่เวลานี้ก็ไม่ใช่ของเรา นี่ท่านว่าอย่างนั้นนะ สอนกันอย่างย่อๆบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอารมณ์นี้เป็นอารมณ์ของพระนิพพาน พวกเรามีปกติ เรียกว่าชำนาญดีกว่า ชิน ชินต่ออารมณ์แบบนี้เมื่อหลวงพ่อบอกก็ถือว่าเป็นการเตือนกันลืมเท่านั้นไม่ถือว่าเป็นของใหม่ เพราะการเดินไปทุกก้าวเรานึกถึงพระนิพพานเป็นปกติ เราไม่ได้นึกถึงอะไรกัน นึกว่าเราออกธุดงค์เพื่อเดินไปนิพพานเสือกัด กินตายเมื่อไรเราจะไปนิพพาน เราสิ้นลมปราณเมื่อไรเราจะไปนิพพานเราเป็นผู้ไม่มีอะไรแล้ว นี่อารมณ์ของนักธุดงค์ในขณะนั้นนะ แต่นี้เมื่อเวลาตีสองผ่านไป เลยไปประมาณตีสาม อาตมายังไม่หลับพระธุดงค์ทั้งหมดยังไม่หลับเกิดธรรมปีติทุกคนบอกว่ายังเห็นภาพติดหูติดตา อารมณ์มันชุ่มชื่น ก็มองไปทางด้านทิศตะวันตกของกลดที่ปักปรากฏว่ามีต้นไม้สูงต้นหนึ่ง ต้นไม้เนี่ยเป็นต้นไม้สูงเพรียวไม่เห็นมีกิ่งมีก้านมายืนมาปรากฏที่ข้างกลดพระเขียน อีกองค์หนึ่งพระที่ไปนั้นชื่อเขียน มองไปก็คิดในใจว่าเอที่เวลากำลังปักกลดนี่ต้นไม้ใหญ่ไม่มีเนี่ยสูงประมาณยอดตาล ยอดยางนะ ต้นไม้ใหญ่ไม่มีเป็นที่ว่างก็เวลานี้นี่เดือนรุบรูรุบรูต้นไม้มันปรากฏขึ้นมาได้ยังไง มองไปก็เกิดความสงสัย ขั้นมองไปสักครู่หนึ่งเห็นไอ้แขนไกวไปไกวมาก็คิดว่ากิ่งไม้อะไรมันมีสองกิ่งมันลู่ลงมา มองขึ้นไปบนยอดไม่มีใบ ปรากฏว่ามีตาแดงสองข้างสีตาแดงจัด เป็นแสงออกมา ก็รู้ในใจว่านี่ไม่ใช่ต้นไม้แล้วคงเป็นยักษ์ พอนึกในใจเท่านั้นเสียงหลวงพ่อปานอยู่กลดเหนือขึ้นไป ร้องถามว่าใครมายืนอยู่ข้างกลดพระเขียน ต้นไม้ต้นนั้นพูดได้บอกผมเองครับ ถามว่ามายืนอยู่ทำไม หลวงพ่อปานถามอย่างนั้นนะมายืนอยู่เพื่ออะไร ออกไปเสียประเดี๋ยวพระจะตกอกตกใจจะป่วยไข้ไม่สบาย แกก็ตอบมาว่าพระองค์อื่นไม่เป็นไรนะครับแต่ผมจะขอพระองค์นี้สักองค์ หลวงพ่อปานถามว่าพระอะไรแกก็บอกว่าพระเขียน หลวงพ่อปานบอกไม่ได้จะเอาของเขาไปไม่ได้นะญาติโยมเขาฝากมารับรองเขามาว่าให้จะไม่ให้ลูกเขาเป็นอันตราย เวลาจะเอาก็ไปเอาที่บ้านที่ช่องที่ที่อยู่ที่เวลานี้เข้ามาธุดงค์รับรองเข้ามา เข้ามาปฏิบัติความดีมาฝึกความดีจะมาเอาไปยังไง ไม่ได้ให้ไม่ได้นะ อย่าเอาไปเป็นอันขาด เจ้านั่นก็ร้องตอบมาอีกว่าผมขอองค์เดียวเท่านั้นนะครับ ขอกรุณาให้เถอะหลวงพ่อปานก็เลยบอกว่าไม่ได้ฉันบอกแล้วว่าไม่ได้ ฉันรับรองกับญาติโยมเขาแล้วว่าเวลามาธุดงค์จะไม่ให้มีอันตราย เขาก็ยืนนิ่งอยู่พักหนึ่งแล้วก็บอกเอ้าไม่ได้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร ไม่ให้ก็ไม่เอาผมกลับละแล้วแกก็เดินหายลับไปทางทิศตะวันตก นี่เป็นเรื่องราวที่พระพุทธฉายนะ ครั้นเมื่อเขาเดินไปแล้วในตอนเช้าพวกเราตื่นขึ้นพร้อมกัน แล้วก็พูดเรื่องราวนี้พร้อมกันแม้แต่พระเขียนก็เหมือนกันแกก็ได้ยิน พวกเราก็กำลังจะเดินออกบิณฑบาตตามต้นไม้ พระเขียนก็เตรียมบาตรปรากฏว่าพระเขียน ท้องเดิน ท้องร่วงเป็นโรคท้องร่วง ไปถ่ายได้สามครั้ง ถ่ายไม่มีลมสะบัดแสดงว่าเป็นอหิวาตกโรค หมดกำลังนอนแบบหลวงพ่อปานก็เลยสั่งให้พระเขียนนอนเดินออกบิณฑบาต ท่านก็อธิษฐานขออาหารมาเผื่อพระเขียนด้วย วันนั้นหลวงพ่อปานได้อาหารเป็นสองเท่า พวกเราได้คนละเท่ากินอิ่มสบายๆพอกลับมาแล้วหลวงพ่อปานก็หาน้ำมาทำน้ำมนต์ให้พระเขียนดื่มเข้าไปสามอึก บอกไม่เป็นไรละคุณฉันไม่ได้ให้เขา เขาไม่เอาไปแต่พวกนี้มันก็อย่างนั้นแหละจะได้หรือไม่ได้ก็ตามมันก็ต้องแสดงอาการปราให้ปรากฏนิดหน่อยแสดงฤทธิ์แสดงเดช ประเดี๋ยวเดียวก็มีกำลัง เมื่อพระเขียนกินน้ำมนต์เข้าไปแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ลุกขึ้นมามีกำลังเป็นปกติ หลวงพ่อปานก็นำอาหารจากบิณฑบาตมาให้ฉัน พอฉันเข้าไปแล้วสักครู่หนึ่งก็นอนพักตอนบ่ายก็ลุกขึ้นบอกว่าการปกติมีกำลังดีแล้ว พวกคณะธุดงค์ก็พักกันอยู่ที่พระพุทธฉายอีกหนึ่งคืน แล้วจึงเดินทางกลับ อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัท วันนี้ก็เห็นจะกลับเข้าถึงวัดกันเสียทีหนึ่ง พอกลับเข้ามาถึงวัดนะ ที่ตอนนี้ก็ขอย้อนถึงเรื่องของแม่ชีสักนิด ที่ตอนที่แม่ชีให้น้ำทิพย์ไว้ ทาลูกตานะไม่ได้ให้ไว้ทาลูกตา พอกลับมาถึงวัดตาทิพย์หาย กลายเป็นตาเนื้อปกติ ไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดาต่อไปถ้าจะเห็นได้ก็ต้องอาศัยอุปจารสมาธิ นี่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่เจริญพระกรรมฐานเข้าใจแล้วใช่ไหม แล้วอุปจารฌานนะ แต่ว่าถ้าอุปจารฌานนี้ถ้าเห็นนะมันก็เห็นอย่างนั้นแหละวับวับแวบแวบ ถ้าทางที่ดีแล้วก็จิตเข้าถึงฌานสี่ ทรงฌานสี่ให้สบายรักษาจิตให้เป็นเอกคตารมณ์กับอุเบกขารมณ์ให้มีจิตสงัด แล้วก็ถอยหลังมาถึงอุปจารสมาธิ เรานั่งอยู่ตรงนี้นะจะคุยกับเทวดาก็ได้จะคุยกับพรหมก็ได้ ท่านอยู่ที่ของท่านเราอยู่ที่ของเราเราเห็นท่านได้เราคุยกับท่านได้ตามสบายๆแบบคนคุยกับคน แล้วว่าเราจะมองลงต่ำจะคุยกับสัตว์นรกตนไหนก็ได้เปรตตนไหนก็ได้สำนักของพญายมก็ได้ตามสบาย และญาติกานาติเกของเราที่ตายไปแล้วไปเกิดเป็นอะไรแล้วก็สามารถจะเห็นได้จะคุยกับท่านได้จะถามเรื่องราวต่างๆได้ปรารภกันได้ตามอัธยาศัย นี่เป็นเรื่องความรู้ในพระพุทธศาสนานะมีจริงๆพระพุทธเจ้าก็รับรอง พระอากาสาวกสองทั้งสองก็รับรอง พระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็รับรอง เว้นไว้แต่พระกังหันธรรมดานี่สิจะรับรองหรือเปล่าและบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ที่กำลังนั่งฟังกันอยู่นี่เห็นชอบด้วยหรือเปล่า อย่าลืมนะอัคขาตาโรตถาคตา พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอก หมายความว่ามีเรื่องอะไรก็ตามเล่าให้กันฟังแนะนำให้กันฟัง ท่านทั้งหลายรับฟังแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของท่านนี่พระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นนะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าก็ไม่นิยมคนเชื่อง่าย ก่อนจะเชื่อก็ต้องทดลองกันเสียก่อนปฏิบัติตามกันเสียก่อนว่ามันมีผลตามนั้นไหม ถ้ามีผลตามนั้นก็เชื่อถ้าไม่มีผลตามนั้นก็จงอย่าเชื่อ นี่พระพุทธเจ้าท่านเตือนไว้อย่างนี้นะ เรื่องที่อาตมาพูดนี่ก็เหมือนกัน จะเป็นเรื่องผลแห่งการพบการเห็นก็ดีตามกฎของการปฏิบัติก็ตาม อาตมาก็ไม่ได้พูดในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทหรือบรรดาพระคุณเจ้าที่เคารพที่กำลังฟังอยู่รับฟังเชื่อ ผมว่าท่านไม่ควรจะเชื่อผม และบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็ไม่ควรจะเชื่ออาตมา ให้ถือว่าเป็นเรื่องนิทานไปก่อน แล้วก็ลองฝึกดูตามแนวของพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ฝึกกันจริงๆนะ เอากันจริงๆอย่าทำเล่นๆทำให้เข้าไปถึงจุดนั้น พอเข้าถึงจุดนั้นแล้วจะมีผลตามที่อาตมาว่าหรือเปล่า ถ้าไม่มีผล ก็เชิญให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและพระคุณเจ้าทั้งหลาย สวดผมตามอัธยาศัย ถ้าหากว่ามีผลแล้วก็อย่านึกว่าผมเป็นคนบอกท่านอย่านึกว่าเป็นคำแนะนำของผม ให้นึกว่าคำแนะนำนี้เป็นถ้อยคำขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ผมจำมาแล้วผมมาเล่าให้ท่านฟังไม่ใช่ของผมนะครับของพระพุทธเจ้าท่าน อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายผู้รับฟังและพระคุณเจ้าที่เคารพ มองดูนาฬิกามันก็จะหมดเวลาเสียแล้วนะ แล้วเวลานี้คณะธุดงค์ ที่มีหลวงพ่อปานนำทีม เป็นชีวิตในครั้งแรกของกระผมหลวงพ่อปานนำครั้งเดียว แล้วก็ได้กลับเข้าถึงวัดแล้วเรื่องราวของทางวัดก็ยังจะไม่เล่าให้ฟัง เวลานี้มันก็หมดเวลาเสียแล้วนี่ ก็จะต้องลาพระคุณเจ้าและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทกลับ แต่ก่อนจะกลับก็อย่าลืมนะว่าใครเข้ามาเรียไรแล้วก็ บอกว่าผมใช้มาหรือว่าบรรดาผมใช้มาก็ตามหรือให้มาแทนก็ตาม จะมารถจะมาเรือจะมาเดินแล้วก็อย่าเชื่อเขานะบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ไม่ใช่ เพียงบอกบุญญาติโยมทั้งหลายทางสถานีวิทยุก็พอแล้ว สงเคราะห์มาพอแล้วเรื่องให้คนไปขอทานแทนนี่ไม่ทำ ที่เขาทำกันมาแล้วแล้วนะไม่ใช่ผมใช้เขาเอาไปกินเอาไปใช้กันเอง รู้กันไว้เท่านี้ก็แล้วกันอาลบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน เวลาหมดแล้วนี่ต้องขออำลาญาติโยมพุทธบริษัทไปก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและพระคุณเจ้าที่รับฟังทุกท่านสวัสดี